แล้วก่อนหน้านี้นะคะที่แนทเปรยว่าสาวสุพรรณเสียงดี เปาวลีคนดีอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้มากับบทเพลงใหม่นะคะ
ครับ
ชื่อว่าหลงรักซะตั้งนานไปฟังกันค่ะ
เออ
ค่ะ
เจ้าข้าเอ๋ยอยากมีแฟน มีคนควงแขนทำโน้นทำนั้นมันคงดีเลิศเลอ หลงรักผู้ชายคนหนึ่งน่ารักกว่าใครนะบอกเลยทักแชทกี่ทีไม่ตอบไอจีฉันก็นักว่า เหมือนเธอน่ะรู้แต่นิ่งเฉยฉันเลยสิว่ารักกันอย่าให้ต้องฝันว่าเธอเป็นแฟนกันแล้ว ไม่ลวงไม่หลอกนะบอกเลยทั้งใจมีแต่ความรักจริงไม่ทอดไม่ทิ้งเธอไปที่ใด เอ็นดูสักนิดจะติดใจไม่รอให้รักแล้วก็หายเชื่อใจได้ นะเธอ ก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนานวันไหนจะได้เป็นแฟนสักที จีบเธอไปเป็นพัน แชทที่มี มีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจ ตกหลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร ไปหมู่ที่ใดก็ยังมีเห็นเธอห่วงหา โอ้ยแทบบ้า ปวดอุราเมื่อไรเธอจะรักกัน ก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนานวันไหนจะได้เป็นแฟนสักที จีบเธอไปเป็นพัน แชทที่มี มีคนดีเป็นแมนความรักทั้งใจ ตกหลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร ไปหมู่ที่ใดก็ยังมีเห็นเธอห่วงหา โอ้ยแทบบ้า ปวดอุราเมื่อไรเธอจะรักกัน โอ้ยแทบบ้า ปวดอุรา เมื่อไรเธอจะรัก กัน
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
สวัสดีค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห กลับมารอบนี้
โอ้โห
ค่ะ
สดใสน่ารัก
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่นี่เป็นเกียรติที่แรกสำหรับรอบวันของเราเลย
นะ
อ่
ครั้งแรก
โช
า
ใช่
ว์เพลงนี้ครั้งแรก
ใช
ครั้งแรกค่ะ
ว่้าว
แต่ตอนนี้ยังยังหอมขาหมูไม่หาย
ยังหอม
พี่สาวเขาเก็บไปให้เป่าละ
แต่
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าขาหมูอร่อยน่ากินจริง ๆ ค่ะ
เออเออเออ
คืออยากจะบอกว่า เอ็ม วี เพลงหลงรักครั้งแรกเน็ตได้ยินมาว่าพี่เปาเนี่ยมีโอกาสได้เหมือนแบบดีไซน์เพลงด้วยเหมือนได้ทำงานเบื้องหลังด้วย
อืม
อันนี้ยังไงคะ
ค่ะ
อืม
คือเพลงนี้โชคดีค่ะ มันเหมือนเป็นภาคต่อจากพ่อเนื้อทอง
ค่ะ
ครับ
พ่อเนื้อทองเป็นเพลงช้าๆ สวยๆ
อ่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เพลงนี้ได้ร่วมเอ่อร่วมทำงานกับน้องเจี๊ยบ
า
นิสาเป็นครั้งแรกด้วย
อ๋อ
ครับ
ใช่ น้องเจี๊ยบนี่เก่งมากๆ เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงด้วย
ก็คือ
อืม
ค่ะ
คุณเจี๊ยบนิสาเนี่ยเป็นเหมือนลูกศิษย์ของครูสลาถูกไหมคะ
ใช่
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็คือจะแต่งพงแต่งเพลงเนี่ยหลายล้านวิวดังมากแต่งให้พี่ต่ายอรทัยด้วย
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ค่ะแล้วเพลงเนี้ยเปาก็อยากได้แนวแบบว่าตกหลุมรักใครคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
เมื่อไหร่เขาจะแบบตอบรับรักเราสักที
อ๋
คือ
อะไรอย่างงี้
ฉันหลงรักมานานแล้วนะอะไร
อ
ใช่
อย่างเงี้ย
ก็เลย
แล้วค่ะ
เออ
เป็นที่มาชื่อเพลงนี้เหรอฮะ
หลงรักซะตั้ง
เอ
อ๋
นาน
อ
ใช่ค่ะ
หลงรักใครอ่ะ
อ
อ่าอาสามีก็ได้
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ก็ได้
อ๋ออะไร
เออ
อ๋อ
<laughs> มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ต้องสามีแล้วล่ะใช่แต่แต่ใน เอ็ม วี ในเพลงเนี่ยเราเล่นเป็นเอ่อแม่หมอค่ะเล่นเป็นแม่
ค่ะ อ๋อ
เออ
หมอ เพราะว่ามันก็ยังมีความสายมูสืบ
อืมอืม
อืม
เนื่องจากเพลงพ่อเนื้อทองด้วย มันก็แบบมีความมูมูเนาะแต่ว่าแม่หมอคนนี้แบบแอบหลงรักลูกศิษย์ตัวเอง
อ๋อ อ๋
อ๋อ
อืม
อเออเออ
ก็เลยต้องไปตามดูใน เอ็ม วี ว่าจะต้องแบบใช้เทคนิคอะไรในการที่จะพิชิตใจลูกศิษย์ของเรา
เออ
ใช่ค่ะ
เอ็ม วีปล่อยวันไหนนะฮะ
พรุ่งนี้
ใช
พรุ่ง
ค่ะ
่
นี้อ่า
ใช่พรุ่งนี้เวลาเที่ยงนะคะ
อ่า
ทาง YouTube ช่อง Grammy Gold Official
ค่ะ
อ่
ค่ะ
แต่ไม่พูดถึงไม่ได้
า
ค่ะ
อืม
คือเมื่อกี้เนี่ยเห็นพี่เปาเนี่ยมีดุกดิกดุกดิกเหมือนแบบว่าจะมีท่า สอนหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าพี่ออฟชัยนนท์บอกว่าเธอ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 
เธอฉันอยากเต้นตาม
เธออย่ามาโบยฉันจ้ะเธอจ้ะ
เอาจริงเหรอ ก็พี่เมื่อกี้หนูเห็นพี่แบบขาสั่นอยู่แบบแบบอยากเต้น
<laughs> อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่
เอออันนี้อันนี้
ใช่
า
นี
ไหม
แบบเมื่อกี้เลย
่
เออ
งั้น
เอาท่อนฮุกก็ได้ค่ะพี่เปา
งั้นพี่ๆทั้งสามเลยละกันนะคะง่ายๆมาก
ได้
นี่ค่ะ ก็หลงรักเธอมาแล้วซะตั้งนาน
อ๋
อ่
วันไหน
อ
า
จะได้เป็นแฟนสักที
อ๋อ
จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มี มีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจ
เอ
เอ
อ่า
อต้องมีเอวหน่อย
ต้องมีแบบนี่นิดหน่อย
เออ
อ่าพี่ออฟทำทำให้ดูหน่อย
ที่บ้านที่บ้านมีห่วงไหม
ค่ะ
เร็ว
ที่บ้านมีห่วงไหมคะถ้าต้องถ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยสามีคุณสามีว่าไงบ้าง
อ่า อ่าเขาเป็นคนสอนหนูค่ะ
อันเนี้ย
ฮะ ท่าเมื่อกี้เนี่ยนะ
เวลาเวลาเวลาหลงรักซะตั้งนานเนี้ยเหมือน
ค่ะ
นึกถึงหน้าสามีปะ
อ่าก็ก็มีบ้างค่ะ
หรือต้องอินอินกับเพลงด้วย
ก็แอบว่าแอบแบบหลงรักหลายคนอะไรอย่าง
เออ
นิดนึงใช่ไหม
งี้นิดนึง คือเพลงนี้แบบสามารถเอาไปเล่นกันได้แบบหลากหลาย
ช่องทางเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะแบบว่าเป็นด้อมใครหรืออะไรก็เอาไป
อ่
อ่า
เล่นกันได้
า
อ๋อจะมีแบบชาลง challenge ใน TikTok ไหมฮะเดี๋ยวนี้เขาต้องเต้นกันใน TikTok ใช่ไหม
ก็อาจจะมีนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเริ่มปล่อยแล้วค่ะ ไปเล่นกันได้แล้ว
อ่
ค่ะอย่าง
ค่ะ
เอ็มวี
า
เนี่ยที่จะ on วันพรุ่งนี้ตัวเต็มวันแรกอยากให้
อืมค่ะ
spoil หน่อย เพราะล่าสุดเนี่ยเห็นภาพเบื้องหลัง
อืม
โอ้โห
ค่ะ
คนอะไรจะลุยโคลนขนาดนั้น สมบุกสมบันขนาดนั้น อยากให้ spoil อีกสักนิดนึงค่ะ
อืม ก็ที่จริง เอ็ม วี เนี้ยถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่แบบแตกต่างเลยที่ไม่เคยไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อืม
ค่ะ
นะคะ ทั้งคือปกติแล้วหนูก็ใส่แว้นเหมือนกัน
อ่า
อ่า
แต่ครั้ง
อ่า
โอเค
นี้ก็ได้แว้นมากหน่อยพาพระเอกแบบลงโคลนแล้วก็มีแบบว่าเอ่อไปในป่าช้า
อ่า
โอ้โห
จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เปื้อนลงบึง
ครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมจัดหนักจัดเต็มเลยที
เออ
สมบุกสมบัน
เดียว
สมสมบุกสมบันค่ะ
เนาะเออ
อ่าอ่าเรามีภาพไหมฮะเรามีภาพให้ดูหน่อยไหม
แล้วก็ มีมีเมื่อกี้มีอยู่อ่า
อ๋อนี่นี่นี่ภาพเบื้องหลัง
อ่าอันนี้ไม่ถ่ายกันที่ขอนแก่น
แม่หมอแม่หมอ
อ่
อ๋อถ่ายถ่าย
ค่ะ
า
ทำกันนานไหมฮะตอนนั้น
หนึ่งวันเต็มๆค่ะ
โอ
โอ้ก็ตั้งแต่
ใช่
้
เช้าอะเนาะ
ใช่
อ่
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
า
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายค่ะ
ไอเราก็เต็มที่ซะด้วย เอ็มวี เพลงก่อนพ่อเนื้อทองยอดวิวก็สูงสูง
เออ
แล้วสำหรับหลงรักซะตั้งนานล่ะคะ
อืม
เราแบบเราอยากให้แบบทะลุเท่าไหร่สิบล้านยี่สิบล้านไปเลย
โอ้เอาวันแรกก็ก็อยากให้คนมาดูกันเยอะๆก่อนละกัน
นะ
<laughs> ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่แบบตั้งใจทำมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
อ่า
เอ็ม วี ปล่อยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ กี่โมงนะคะพี่เปา
เวลาเที่ยงตรงค่ะ ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ค่ะ
เที่ยงตรง ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ